จกแวบจกแวบนี่ครับแล้วก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ เออ แคชบาร์ของ Aerox นะครับผม นี่ครับมันก็จะดูแบบ ใหญ่ๆยืดๆออกมานิดนึงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างๆเนาะนี่จะเป็นแบบ เราจะให้ดูร่องระหว่างรถนะครับมันก็จะประมาณนี้นะ ช่องว่างก็ประมาณมือนี่สอดได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูจุดยึดอีกรอบหนึ่งนะนี่ก็มีจุดยึดอยู่ข้างในนี้ครับหนึ่งจุด ตรงนี้สองจุดนะครับผม สามจุดนะครับ แล้วก็มีข้างล่างตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูน็อตข้างล่างตรงนี้นะ อย่างที่บอกก็ตอนแรกก็มันจะเป็นกิ๊บล็อกแฟริ่งธรรมดานะครับผมแล้วว่าเราทำการเปลี่ยนเป็นน็อตนะครับแต่ว่าไอ้น็อตตัวเมียสองตัวคู่เงี้ยอันนี้อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นน็อตผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมผมได้ไม่ใช้น็อตร้านนะ จะให้มันยื่นออกมาหน่อยนึงเสร็จแล้วก็ผมจะทำ เป็นน็อตสองตัวล็อกไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เผื่ออนาคตเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถ ใส่เป็นไฟได้นะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยผมว่าจะติดเป็นไฟ daylight นะ แล้วผมจะติดไฟดวงใหญ่ๆตรงนี้ได้อีกดวงหนึ่งนะครับผม นี่จะติด daylight เนาะฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นก็แปลงเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ให้ดูฝั่งนี้นะผม ฝั่งซ้ายของรถนะเดี๋ยวให้ดู ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งขวานี่เป็นฝั่งซ้ายนะ นี่เหมือนเดิมครับ มือ สอดได้นะครับ นี่ว่าหนึ่งจุดยึดหนึ่งจุดสองสามข้างหน้าแบบสี่ ครับผม ประมาณนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องน้ำหนักเนาะ จากที่ลองจับจับยกยกดูเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามกิโลนะครับผม มันก็จะเพิ่มน้ำหนักให้กับรถนิดนึงนะครับผม จะเปิดให้ดูมุม ตอนขับนะครับ มุมตอนขับก็เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะติดที่วางแก้วน้ำด้วยเนาะพอดีแม่บ้านเนี่ยอยากได้ที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับผมเราจะติดที่วางแก้วน้ำตรงนี้ แล้วเราจะทำการติดสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยครับดวงหนึ่งครับเพื่อเป็นการเดินทางนะครับเดินทางกลางคืน น่าจะช่วยได้เยอะนะครับผม ให้ดูคร่าวๆไกลๆดูอีกวนดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งไว้ด้วยนะครับผม ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ครับไว้ให้ดูกันได้ แล้วก็ Aerox เดี๋ยวมันจะมี แคชบาร์หลังด้วยนะครับ แคชบาร์หลังตรงนี้เนาะแต่ว่าผมไม่ติดนะครับผม ผมติดแค่ข้างหน้าก็โอเคแล้ว ถามว่าเถอะทะไหม ผมว่ามันอยู่ที่คนชอบนะครับผมว่า บางคนชอบสายทัวริงเนี่ยโอ้โหรับรองว่า แคชบาร์นี่เป็นของหวานเลยนะครับผม สำหรับผมนี่ชอบทัวร์ทัวริงเนาะผมก็จะติด เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าเนาะนี่ผมชอบมุมข้างหน้ามากเลยครับ ดูข้างหน้าเนี่ยมันจะดูเต็มเต็มดีครับผม ออกแนวแบบออฟโรดขึ้นนะแบบดูเหมือนมีเหล็กมีโครงเหล็กมีดูมีความมั่นคงนะครับผม เราเขย่าให้ดูอีกรอบนะดูดู โอ้โหเขย่าแน่นนะครับแน่นแน่นตึกเลยนะ ดูดิผมเขย่าเนี่ยโอ้โห ฮะ สำหรับผมนี่ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องที่ว่าติดไปทำไมเนี่ยมันติดเพื่ออะไรเนี่ยใช่ไหม ติด แคชบาร์ เพื่ออะไรสำหรับผมเนี่ยคืออย่างหนึ่งเลยเนาะผมจะติดไฟสปอตไลท์นะครับผมเราจะติดบนบาร์นี้ได้แล้วเราจะเลือกติดตรงไหนก็ได้นะครับ มันจะมีตัวจับไฟเนาะแล้วก็เป็นแบบ อุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็อย่างสองคือผมจะติดที่วางแก้วน้ำเนาะให้แฟน นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือช่วยในเรื่องตอนล้มนะ ในตอนล้มเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนนะครับว่าถ้าเราล้มแรงๆเนี่ยผมว่าไม่ไม่ช่วยหรอก <laughs> น่าจะช่วยเรื่องของแบบว่าล้มล้มแปะนะครับผม เวลาเราไปลุยแบบว่า สมมติว่าเราเอารถไปเข้าลุยป่าอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดเราทรงตัวไม่ดีแล้วล้มแปะเนี่ยมันก็ตัวนี้ผมว่าเราช่วยได้แล้วแบบล้มล้มปุ๊บอย่างเงี้ยครับแบบว่าไม่ได้ล้มแบบแรงๆแล้ววิ่งเป็นรอยแล้วล้มอันนี้ผมว่าแม่งเอาไม่อยู่หรอก อ่ะแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม ราคาอ่าพูดถึงเรื่องราคา ตัวนี้ผมได้มาพันต้นๆนะครับผมอ่าผมจะไม่บอกราคาเต็มนะใครอยากรู้นะว่าใครอยากรู้ว่าซื้อร้านไหนนะลองคอมเมนต์มาดีกว่า เออผมจะไม่บอกนะใครอยากรู้ว่าซื้อร้านไหน ให้คอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ แคชบาร์ ตัวเนี้ย มันจะมีสองเวอร์ชันนะครับผมก็คือมีเวอร์ชันหนึ่ง และเวอร์ชันสองนะ อันนี้อันนี้ผมจะเป็นเวอร์ชันสองนะครับผม สั่งจากร้านมาตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองเนาะอ่า ใครอยากรู้ว่ามาจากร้านไหนเนาะ ทักเอ้ยเม้นมาเม้นมาใต้คลิปดีกว่าเฮ้ยเอางี้ดีกว่า อ้าว นี่พูดถึงเรื่องอะไรต่อ หมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> ก็เออข้างล่างเออพูดถึงข้างล่างเนาะ ข้างล่างตรงนี้ก็มันก็จะมาเสริมตรงนี้อีกที่นึงแล้วผมผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเหยียบนะมันก็จะดูแบบมีพื้นที่เหยียบเยอะขึ้นนะครับผม แต่ข้อเสียของ Aerox เนี่ย Aerox มันจะไม่มีพักเท้าข้างหน้าเนาะ มันจะเป็นแบบเรียบอย่างนี้อย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมามันก็จะกันถึงนี่เลยนะนี่ข้างหน้ามีทั้งยื่นยื่นด้วยนิดนึงนะครับผม มันก็จะกันข้างล่างด้วย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นะกันตรงนี้ด้วยนะผมแล้วก็ ไอ้ตรงยางๆเนี่ยมันก็จะเป็นปกตินะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวเหล็กมันอยู่ข้างใต้ยางเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่ามันจะนูนๆ ถ้าใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ชินนะครับก็ขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วเหมือนเหมือนจะมีอะไรนูนๆใต้เท้าเรา ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดไฟนะแล้วก็ ไอไฟพวกไฟสปอตไลท์เนี่ยผมจะเดินระบบเองนะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยนะสอนเดินระบบไฟเองด้วยนะผมว่าเป็นไงนะ นี่ผมจะสอนแบบเดินวงจรเป็น relay เลยนะผมไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็ติดที่วางแก้วน้ำเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกนะ ประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปนะ เราพาไปดูภาพนิ่งดีกว่าครับไปครับ อ่าวันนี้เราก็อยู่กันที่ ทุ่งนาอีกแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ที่เดิมนะครับเป็นทุ่งนาสามเรือนอีกแล้วนะผม อีอีเรามาที่สามเรือนอีกแล้วนะไม่ใช่เด็กถิ่นเช็คอินได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะ ก็นี่นะครับผมสำหรับการรีวิว แคชบาร์ ของ Aerox นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเท่านี้เนาะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็รอบหน้าเนี่ยเราจะรีวิวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามนะครับผมบ๊ายบาย